เปิดสาเหตุ ทำไม Nagoya ต้องการศุภณัฏฐ์แข้งวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติไทย หลังจากเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทย จากผลงานของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา แข้งดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ทีมชาติไทย ที่เพิ่งกลับมาจากการชุบวิชาที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมกับโชว์ผลงานมีส่วนสำคัญ พาบุรีรัมย์ต้นสังกัดเก็บชัยชนะ สาม นัดรวด กลายเป็นว่าตอนนี้ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากำลังได้รับความสนใจจากทีมเจลีกญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก โดยทรานเฟอร์มาร์เก็ตเผยข้อมูลสโมสร Nagoya แกมปัสเอททีมแกร่งแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่น ต้องการดึงตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตาไปร่วมทีม โดยสาเหตุที่ Nagoya แกมปัสเอชต้องการตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตานั้น เนื่องจากตอนนี้สโมสรขาดแคลนกองหน้าอย่างหนัก โดยทีมมีกองหน้าจริงๆเพียงแค่สองคนเท่านั้น แถมอายุขึ้นเลขหลัก สามสิบ อัพทั้งนั้น ทั้งเคนสุกะนาไก กองหน้าชาวญี่ปุ่นวัย สามสิบสาม ปี และลีโอนาร์โด กองหน้าบราซิลวัย สามสิบ ปี กระทั่ง Nagoya ถึงขั้นต้องยืมตัวคาสเปอร์จังเกอร์ มาจากอุราวะเรดไดมอนด์ และสัญญายืมตัวถึงเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น โดยพวกเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องการศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าทีมชาติไทย ที่มากพรสวรรค์เข้ามาเสริมแกร่งในแดนหน้าเพื่อเป็นอนาคตของทีม